พี่น้องครับ ตอนนี้พระเอกเฮา ในวันที่พระเอกเฮานี่อกหักครับมื้อนี้อกหัก
เอาถังขยะครับ วันนี้มาขายเพื่อเช่าอยู่นะ ชื่อเรา
นี่มูโจเป็นเพื่อนฮักเพื่อนแพง เพื่อนที่คอย มื้อนี้จวดหน่อยบ่มีครับมื้อนี้กินเหล้าแดงครับน้องสันครับน้องสัน มันก็เป็นแบบบางประโยคบางอารมณ์แล้วก็ทุกอย่างครับอันนี้เขาก็มาคลี่คลายปัญหาปุ่ม เรื่องความเครียดครับมันศูนย์หลายครับ นี่ครับ
2 3 4เด้อ ตีอ่ะฟุกุยะตัวไหม
อันนี้สนุกสนานซื่อๆครับเฮาบ่มีหยังนะครับในวันนี้ พระเอกเฮา ไอ้พร้อมสิเปิดเผยโตมื้อใดครับเปิดหน้าเปิดตา แย้ดอกเห็ด โจ้ขายองค์
พี่มา
สันอุบล
ถ่ายตอนเมาหมาไม่แดก
ตอนอะไรนะถ่ายตอนหมาไม่แดก
ถ่ายผมเมาหมาไม่แดก
เขาก็เป็นแค่คลิปสั้นๆ
อ๋อฝากเดี๋ยวฝาก แฟนๆนะครับติดตามด้วยนะครับปื๊ดแอดซัวนังฮะ พี่ชายผมครับ พี่ครับ
เราจะสร้างรายได้ไปด้วยกัน
ไม่ใช่สร้างแต่ความบันเทิงครับ
เดี๋ยว ตอนนี้เราเปิดโตเนาะ เขาเปิดโตกันเขาก็เลยต้องมาเอามาจุดขายก่อน แต่สิ่งที่เขาสิสร้างในอนาคตนี่เขาอันนี้เป็นแค่การแสดง จริงบ่ต้องใส่ลิง
โอ้ใช้เหล้าอย่างเดียวครับ
ใช้เหล้าอย่างเดียวครับ แล้วก็ฝากพี่น้องแฟนเพลงแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube เฮา ขอให้บอกว่ามื้อนี้ เฮา คือคนคนหนึ่ง
พี่นี่ก็ไปทั่วถิ่นทั่วแดนพอแล้วเมาแล้วเอา ไป
ครับขอบคุณครับติดตามนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็น อาปื๊ดส่วนนังครับผมครับ